วินที่ใดตัว R อดาวันตว R D อดาวันนี้วันที่เท่าไหร่ได D แดนวันนี้วันที่ไอดา D แดนทุเต t มัววท s ชื1อเชื t อเองทุลเมัเห็นวันที่ปุ๊บพูดได้ปับว่าทุลเตมัสเช s ่ m a r s 2021 1 2 t ล mars, 2เช s ่อ en พรุ่งนี้อย่าลืมมาฝึกกันตอนเช้าเช้าด้วยกันนะคะขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขในวันนี้ค่ะ